ลองเปิดไฟดูครับ ลองส่องรอบๆดูนะครับ สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้มารีวิวหน้ากากไฟหน้า Baja Designs รุ่น Squadron Pro นะครับผม หน้ากากตัวนี้นำเข้าจากอเมริกานะครับ เป็นหน้ากากไฟหน้ามาตรฐานสากลที่ต่างประเทศใช้แข่ง Enduro ในตอนกลางคืนนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ดูรูปร่างหน้าตาภายนอกก่อนครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ งานพรีเมียมนะครับผม ไฟเป็นไฟ LED 4 ดวงนะครับ ความสว่าง 4,900 Lumens นะครับ ความสว่างรับรองว่าถูกใจแน่ๆนะครับ สว่างแค่ไหนไปชมกันครับผม เดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันนะครับ อันนี้เป็นไฟหน้าของ CF 300L นะครับ ก็เป็นไฟ LED เหมือนกัน ตัวนี้เปิดไฟสูงไว้นะครับ ดูความสว่างนะ แล้วมาดูของบาจาครับ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวลองปิดไฟของ 300 ดูนะ นี่ เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูนะครับ ลองเปิดไฟดูครับ ความสว่าง 4,900 Lumens นะครับ ลองส่องรอบๆดูนะครับ นี่คือแม่น้ำปิงนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ระยะประมาณ 30-50 เมตรนะครับ ความสว่างนะครับ สว่างชัดเลยนะครับ เดี๋ยวดูต้นไม้นะครับผม สว่างมากนะครับ เดี๋ยวเราลองส่องไฟจากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำปิงนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ คือฝั่งในเมืองนะครับ ดูครับ ลองปิดไฟนะครับ ลองส่องครับผม ลองครับ ชัดเจนครับ ระยะทางประมาณ 1 กิโลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีปลั๊กมาให้แบบนี้ ไฟตัวนี้จะไม่มีไฟต่ำไฟสูงนะครับ แต่สามารถปรับต่ำสูงได้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผม การติดตั้งเนี่ยก็คือติดตั้งได้ง่ายนะครับ จะมียางรัดที่ด้านข้างเนี่ยครับสามารถรัดกับโช้คได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีขานะครับ สั้นยาวมาให้นะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านหน้านะครับ แบบนี้แปะแบบนี้นะครับนี่ก็มี manual มาให้นะครับผม ราคาอยู่ที่ 9,800 บาทนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกนะครับ สีน้ำเงินแดงดำขาวนะครับผม สามารถผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ ผ่อนผ่านช่องทางออนไลน์ Shopee BNS Speed นะครับ ก็มีให้เลือก 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 10 เดือนนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ